สวัสดีฮะท่านผู้ชมวันนี้จะมาเปิดฉากในเกมหน่อยนะฮะ เพราะว่าเพิ่งทำโค้ดเสร็จไปเมื่อกี้เลยนะครับนะ ก็จะมาพูดถึงเฉพาะรุ่นนี้นะก็คือ Nissan Sentra นะครับผม ในประเทศไทยนะก็เคยมีขายนะ โดยสยามกลการนะ dealer หรือผู้ผลิตในช่วงนั้นนะฮะ เคยเอามาขายอยู่ โดย Sentra นะครับผมถ้าเราพูดถึงเนี่ยภาพจำหลายคนก็จะเป็นแท็กซี่นะ โดยเฉพาะ บี สิบสาม ที่เราพูดถึงนะครับผม ตอนนั้นก็อย่างที่บอกนะครับนะ เคยเป็นแท็กซี่อยู่ช่วงหนึ่ง ซึ่งมันเยอะมาก Sentra นะครับผมจะมาเปิดตัวในไทยเนี่ยช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด นะ โดยรหัสก็คือ บี สิบสอง ช่วงนั้นก็จะมี Sunny บี สิบเอ็ด นะ นะฮะ คู่ของ บี สิบสาม เนี่ยก็จะเป็น Sunny บี สิบสี่ นะครับผม บี สิบสาม เนี่ยก็คือ Sentra นะฮะ โดย บี สิบสอง เนี่ย Sentra บี สิบสอง นะ จะคู่กับ Sunny บี สิบเอ็ด ในการขายเนี่ยในประเทศไทยนะ จะขายใช้ชื่อว่า Sentra แทน โดย Sunny นะครับผมก็จะมีแล้วช่วงนั้นนะ ก็คือ Sunny บี สิบเอ็ด นะ แต่ในญี่ปุ่นเนี่ยเขาเรียกว่า Sunny บี สิบสอง บี สิบสาม นะ นะฮะ โดยเลิกขายทั้งทีเนี่ยก็มาโผล่ในช่วงของ Sunny บี สิบสี่ แทนนะฮะ อันนี้คือส่วนของประเทศไทยนะ ส่วนในเม็กซิโกเนี่ยก็คือเป็นนิสสันทัสซูรูนะฮะ โดยลากยาวทั้งทีเนี่ยหน้าตาคือเปลี่ยนใหม่นะครับนะ แต่เทคโนโลยีเนี่ยยังคงเดิมทุกอย่างนะฮะ โดยออปชั่นรูปทรงเนี่ยยังคงแบบเดิมทุกอย่างนะฮะ ออปชั่นเนี่ยคือแบบล้าสมัยมาก คือลดต้นทุนก็จริงอะแต่ว่าความปลอดภัยมันก็สำคัญนะ เคยเห็นคลิปนะครับผมคือความปลอดภัยอะทดสอบการชนนะ การชนอะโครงสร้างถือว่าแย่มากๆนะครับนะ โครงสร้างยุบหนักนะครับผม ลากขายเนี่ยคือแบบจนต้องเลิกผลิตนะ เพราะว่าความปลอดภัยเนี่ยมันสำคัญมาก คนใช้เนี่ยถือว่าผู้ผลิตเนี่ยเขาสำคัญเลยนะ ก็เลยต้องเลิกขายนะครับผม เพราะว่าความปลอดภัยล้วนๆเลยนะครับนะ นะฮะ คือแบบว่านิสสันเม็กซิโกเนี่ยเขาคิดยังไงถึงลากขายมาอย่างยาวนานนะ ระยะเวลาเนี่ยประมาณ ยี่สิบสี่ ปีนะครับผมในการขายของนิสสันซาโทรุนะ แต่สุดท้ายท้ายสุดเนี่ยก็ไปค้นหาไปทราบเครื่องยนต์มาได้สรุปเครื่องยนต์แม่งเทคโนโลยีเดิมเลย จี เอ สิบหก ดี อี นะครับนะ โอ้โห เครื่องเดิมจากตั้งแต่นู่นน่ะ ประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม อ่ะ ใช้ลากยาวนานมาก นึกว่าจะเปลี่ยนเครื่องใหม่ เออ จะเอาเครื่อง เออ เอาเครื่องอเมร่ามาใส่ เออ ไม่ใช่ เครื่องเดิม คุณผู้ชม โอ้โห สรุปคือไม่เปลี่ยนทั้งเทคโนโลยี เครื่องยนต์ หน้าตาเนี่ย เปลี่ยนอยู่ แต่อย่างอื่นน่ะ คือเดิมทุกอย่างนะฮะ แต่แต่นู่นน่ะนะครับผม แล้วเอามาขายคุณผู้ชม คือเข้าใจว่ามันลดต้นทุนนะ แต่ว่าความปลอดภัยมันก็ต้องสำคัญด้วยนะฮะ ไม่ใช่จะหวังผลกำไรอย่างเดียวนะ แต่ผู้บริโภคเนี่ยคือ คือจะใช้ไปเนี่ย มันจะส่งผลอะไรบ้าง แม้แต่อุบัติเหตุเนี่ย โอเค มาดูในเกมนะฮะ สามารถเปลี่ยนสีได้ อันนี้เป็นสีของตัวรถนะ แต่ว่าถ้าเป็นแบบเป็นลายโค้ดอะเอาไปทับนะครับผม ทับกับตัวถังนะ จะเป็นประมาณนี้นะครับนะ เริ่มทำเนี่ยก็ทับลายโค้ดถ้าอยากเปลี่ยนสีได้นะ ใส่โค้ดนะครับผม ลายโค้ดนะ ลายเนี่ยต้องไปทับกับตัวถังรถยนต์ในการเปลี่ยนสีนะ จะเปลี่ยนอีกที่หนึ่งนะครับผม อีกปุ่มหนึ่งนะ ลายโค้ดเนี่ยผมแนะนำเลยว่าอย่าไปทับทีหลังนะครับนะ ถ้าทับทีหลังเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้คุณผู้ชม คือมันจะไม่เห็นพวกกระจังหน้ารอยขอบประตู คือมิดหมดนะครับนะ ส่วนสีนี่ก็สามารถเปลี่ยนได้โดยกดปุ่มนี้นะ แต่ว่าถ้ากดปุ่มเนี้ยแบบเนี้ยคือสีที่สามารถเปลี่ยนได้นะครับนะ เปลี่ยนได้ก็จริงแต่ว่า แต่ว่าถ้าทับลายโค้ดเข้าไปแบบเนี้ย แล้วไปกดปุ่มเนี้ยคือ เอฟเฟกต์ สี่มันจะไม่ขึ้นนะ เพราะว่าลายโค้ดเนี่ยมันทับไปแล้วนะครับนะ จริงๆอ่ะลายโค้ดไม่จำเป็น ก็ไม่ต้องใส่นะ เพราะว่าเปลี่ยนสีอ่ะมันก็เปลี่ยนสีได้อยู่แล้ว โอเค อันนี้คือตัวแท็กซี่นะครับนะ ในบ้านเราเนี่ย Sentra นะครับผม ได้รับความนิยมนะ โดยเฉพาะเครื่องตอนนั้นเนี่ย สิบหก วาล์วเนี่ยกำลังบูมเลยนะครับนะ แท็กซี่เลยมาใช้กันนะครับผม ไอ้ตรงนี้เนี่ยก็คือเวลาขึ้นคำว่าว่างนะ มันจะเป็นสีแดงนะครับผม หลายคนอาจจะเคยเห็นนะ นะฮะ แต่ว่าอักษรไทยอ่ะมันไม่มีคุณผู้ชม มันก็เลยใส่ไม่ได้นะ ก็จะได้ประมาณนี้คุณผู้ชม มันก็เหมือนแท็กซี่อยู่นะฮะ แต่เสียคืออักษรไทยนี่แหละ มันไม่มีนะฮะ ก็เลยใส่ไม่ได้นะครับผม โค้ดเนี่ย เวลาลงโค้ดเข้าไปในเว็บนะ วิธีก็คือคัดลอกนะครับผม อันนี้คือโค้ดของตัวถังนะ ก็คัดลอกไปนะฮะ จากนั้นเนี่ยไปกดตรงนี้นะครับผม เป็นการเพิ่มโค้ดนะ โดยพิมพ์ยี่ห้อนะครับ พิมพ์แบบไหนก็ได้ แต่ว่าผมจะพิมพ์เป็นยี่ห้อนะครับผม เผื่อคนจะได้รู้นะ ว่าเป็นโค้ดของยี่ห้ออะไรนะครับนะ จากนั้นก็พิมพ์เลยนะครับผม Nissan Sentra นะครับนะ รหัส บี สิบสาม วงเล็บด้วยนะฮะ บอกว่าเป็นตัวแท็กซี่นะครับนะ นะครับ ลายแท็กซี่เขียวเหลืองนะฮะ ยุคแท็กซี่มิเตอร์ใหม่ๆ ยุคนั้นเนี่ย สิบหก วาล์วกับแท็กซี่มิเตอร์เนี่ยกำลังบูมเลยนะครับนะ มีการเล่นมุกกันด้วยช่วงนั้นนะ อ่ะ จากนั้นก็พิมพ์ว่า body นะครับผม จากนั้นก็วางโค้ดไปนะฮะ เว้นสักหลายบรรทัดหน่อย สองสามบรรทัด พิมพ์ว่า Windows นะครับผม จากนั้นเราก็คัดลอกนะครับผม คัดลอกโค้ดที่เป็นของกระจกนะ โดยกดตรงนี้ครับผม นะฮะ ก็เหมือนเดิมนะครับผม ทำการคัดลอกไปนะฮะ แล้วก็ไปที่หน้าเว็บนะครับผม นี่คัดลอกไปนะฮะ จากนั้นก็ทำการเอาไปเข้าในเว็บนะครับผม โอเค อ่ะ วางนะครับ เหมือนเดิมเลย นี่ฮะ ก็จะได้ประมาณนี้คุณผู้ชม ตรวจสอบตรวจทานให้ด้วยนะครับนะ ว่าครบหรือเปล่านะฮะ วางถูกหรือเปล่านะครับผม ตรวจทานด้วยนะครับนะ สำคัญมากนะครับผม จากนั้นก็กดส่งไปเลยนะครับนะ เป็นการโพสต์โค้ดนะครับผม จากนั้นเราก็แจกไปใน แจกไปในคลิปนะครับผม หรือช่อง YouTube ของเรานะครับนะ โอเค ก็มีประมาณนี้นะ ถือว่าง่ายนะ เอาตรงๆนะฮะ โอเค คลิปนี้ก็มีสองแบบนะครับนะ เป็นการพูดถึงเกี่ยวกับรถยนต์นะ หลังๆนี้ก็มีการสอนโค้ดก็คืออันนี้นะครับคุณผู้ชม ถือว่าง่ายนะ จากนั้นเราก็คัดลอกครับผม คัดลอกไปแล้วก็ไปส่งในช่อง YouTube นะ นะฮะ โอเค คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ก็ได้ครับนะ